ครับสวัสดีครับพี่เอียงครับนะนะนะไทยแลนด์ครับพี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ก็ไม่ต้องแนะนำตัวอะไรกันเยอะเนาะเพราะว่า
ครับ
พี่เอียงเนี่ยแฟนมวยก็ทราบกันดีอยู่แล้วแหละว่าเป็นโปรโมเตอร์ของ TL
ครับ
ครับผมพี่เอียงระหว่างพี่เอียงกับนักมวยเนี่ยใครฟิตกว่ากันพี่
อ้าวแหม่ถามอย่างนี้นักมวยเลยครับ
<laughs> เห็นพี่เอียงติดตามอยู่โหพี่เอียงนี่วิ่งมาราธอนยกเวทฟิตซิกพงซิกแพคนี่โอ้แน่นเลย
ต้องพยายามครับพอดีใช้ร่างกายเยอะครับ
<laughs> อ้าวโอเคพี่เอียงตอนนี้มีไฟสำคัญระหว่างจอมโวกับเดฟ ครับนักมวยฟิลิปปินส์
ใช่ครับ
ครับผมไฟนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับพี่ถามก่อน
คือจริงๆก็มีทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาติดต่อมา
อือฮึครับพี่
นะครับตั้งแต่ประมาณสักกันยาละกันยาปีที่แล้ว
ฮะ
นะครับว่าติดต่อว่าเอ้ยอยากให้จอมโวมาชกญี่ปุ่น
ครับพี่
ซึ่งจริงๆอ่ะณตอนนั้นเนี่ย ถ้าใครตามข่าวมาจะรู้ว่าจอมโวในช่วงปีที่แล้วเนี่ยจะมีอาการบาดเจ็บที่มือขวาเล็กน้อย
อ่าใช่พี่
นะครับก็เลยพักมานานแต่พอเขาติดต่อมาช่วงกันยา ก็เอ้ยก็ถามกันว่าเฮ้ยจอมโวมันโอเคไหมเขาบอกเฮ้ยดีดีขึ้นมาก
ครับ
นะครับก็เลย ทีนี้ก็คุยกันทางญี่ปุ่นว่าชกกับใครเขาบอกไอ้ชกกับนักมวยฟิลิปปินส์
ครับพี่
ซึ่งเดฟเนี่ยเป็นนักมวยมาจากค่ายแซนแมนซึ่งพี่สนิทมาก
อ๋อครับก็
และจอมโวอ่ะถ้าใครจำได้ตอนที่ชกกับธนันชัยอ่ะ
เคยไปเก็บตัว
พี่ก็ส่งจอมโวไปเก็บตัวที่ค่ายแซนแมน
อืม ครับพี่
ใช่ทีนี้ก็เลยเอางั้นก็เอาคือเราก็มองว่า เฮ้ยคนไทยเราเจอฟิลิปปินส์เจอที่ประเทศญี่ปุ่น
ครับ
เราถือว่าโอเค
แล้ว
ยังไงก็ตามเชื่อครับ
แล้วตอนไปเก็บตัวเคยเจอกันไหมระหว่างจอมโวกับเดฟอะฮะพี่
เจอตอนนั้นเจอ
เจอ อืม
ใช่ ก็คือเขาก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว
ครับ อืมเขาเป็น
ประมาณนั้น
มวยสร้างญี่ปุ่นเหรอพี่เอียง
ใช่ครับ ญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่งเอาเดฟมาทำ ถ้าจำไม่ผิดก็คือโอฮาชิโปรโมชั่นเนี่ยครับก็คือเจ้าของเดียว คนที่เป็นโปรโมเตอร์ให้กับนาโอยะอิโนเอะ
อ๋อ
คือตอนเนี้ยเป้าหมายของเขาอ่ะเขาพยายามจะทำให้รายการเขาเนี่ยเป็น international มากขึ้น
ครับ
เพราะว่า พอนาโอยะดังเนี่ยมันเหมือนกับ เวลาเขาถ่ายทอดคนมันดูทั่วโลก
อ่าฮะครับพี่
เขาก็เลยพยายามจะทรายนักมวยหลายๆประเทศอ่ะ ให้มาอยู่ในโปรโมชั่นเขา แล้วเขาก็พยายามจะจัดนักมวยให้เป็น
อืม
international มากขึ้น
ครับพี่
อันนี้คือที่พี่รู้มานะว่าเออว่าทำไมเขาถึงจัดจอมโวให้เจอกับเดฟในประเทศญี่ปุ่น
อืมครับ
อะไรประมาณนั้น
ก็แบบนี้นี่เอง
นะครับพอพี่รู้ก็เลยคุยกันรู้เรื่องทุกอย่างปุ๊บเอ้ยเอาเลยเพราะพี่ถือว่ายังไงก็ดีกว่าชกกับนักมวยญี่ปุ่นในประเทศญี่ปุ่น
เออครับพี่แล้วเดินทาง
อ่าครับ
ไปกันกี่คนพี่รอบนี้
รอบนี้เนี่ยโอ้โหจริงๆมากันคืออย่างนี้ทีมงานจริงๆอ่ะสาม
ครับ
มีพี่มีเอกวีมีนักมวยแล้วจอมโวแล้วพ่อพี่ก็ตามมาเที่ยวด้วยมากับเพื่อนอีก8
อ๋อ เออ
คน
เออพี่
แล้วก็มีครับ
ครับพี่เอกวีนี่เขาเป็นแบบเหมือนเป็นเทรนเนอร์หลักเลยใช่ไหมตอนนี้
คืออย่างนี้จริงๆแล้วเอกวีอ่ะเป็นเทรนเนอร์อยู่ที่ค่ายกาแล็กซี่แต่จริงๆจอมโวอ่ะเขาซ้อมอยู่ที่เพชรบูรณ์
อ๋อ
แต่ทีเนี้ยมันมีเหตุขัดข้องนิดหน่อยทำให้เทรนเนอร์ที่ train จอมโวอ่ะไม่สามารถเดินทางมาได้
อืม
ใช่ก็เลยต้องเอาเทรนเนอร์ของพี่ก็คือเอกวีอ่ะมาทดแทน
ครับแล้วไปล่วงหน้ากี่วันนะพี่แล้วไปล่วงหน้าไปเตรียมตัว
ครับครับ 3 วันครับมา3 วันคือเรามาวันตั้งแต่วันที่19
อืม
ครับ
สำหรับ
แล้วก็วันนี้21เราก็ชั่งน้ำหนักเรียบร้อยแล้วก็ชกพรุ่งนี้
อืมพี่เอียงคิดว่ามันมากไปน้อยไปไหมแบบที่ไปแบบล่วงหน้าแบบระยะเวลาขนาดเนี้ย
สำหรับพี่ว่าญี่ปุ่น3-4 วันพอ
อืมครับ
ถ้าเกิดเป็นถ้าเป็นไฟต์ประมาณนี้นะพี่ว่า 3-4 วันพอละ
ฮะ ครับผมแต่ถ้าเกิด
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเวลาการชกหรือว่าไอ้เรื่องปรับสภาพ ร่างกาย jet lag มันแทบจะไม่มีอยู่ละ
อืมถ้าเกิดเป็น
นะครับเพราะ
ยิปเป็นแชมป์ที่แบบระดับแชมป์โลกอย่างที่พี่เอียงบอกก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่แต่ว่าสมัยก่อนตอนพี่พาแบบพานักมวยอย่างเด่นเก้าแสนพลสวัสดิ์มาเนี่ยก็จะมาล่วงหน้ากัน4-5 วัน
อืมประมาณนี้ใช่ไหมพี่
ประมาณนั้นเองใช่ครับใช่ครับ
อืมนะฮะอันนี้เชิงชก ที่แบบเป็นสถิติแบบเชิงตัวเลขอะไรเงี้ยเขาดูข่มเราหมดเลยพี่แบบอายุเขาก็น้อยกว่าชกมาก็เยอะกว่าสถิติน็อกเปอร์เซ็นต์น็อกอะไรเงี้ยเขาก็
ใช่ ครับ ครับ
เยอะกว่าจอมโวของเราไอ้ตรงนี้พี่เอียงมองว่าไงในมุมมองของโปรโมเตอร์
ครับครับ คือตอนที่เขาเสนอมาเราก็รู้อยู่แล้วถ้าพูดเอาแบบตามตรงไม่โลกสวยก็คือเราเป็นรองแน่ๆแต่พี่ก็ยังมองว่าเฮ้ย
ฮะ
อย่างที่พี่บอกอะว่าเฮ้ยเราต่อยนักมวยฟิลิปปินส์อะ แล้ว
ครับ
พี่เชื่อว่าในใจของนักมวยไทยอะโดยเฉพาะอย่างจอมโวอย่างนักมวยในสังกัดเนี่ยเขาเจอฟิลิปปินส์มาหลายคน
ครับพี่
เพราะฉะนั้นเวลาเขาเจอฟิลิปปินส์อะความตื่นเต้นหรือความเกรงขามมันจะไม่มี
อืม
ส่วนสถิติพี่ว่าสุดท้ายมันไม่รู้นะพี่รู้สึกว่ามันก็เท่านั้นนะสุดท้าย พี่ว่ามวยอย่างจอมโวอ่ะ
ครับ
เป็นมวยที่ พี่ว่าต่อยยากอะ
อืม แล้ว
นะแล้วพี่ว่ามันเขา
จิต
รู้สึกว่าสู้ได้
อืม
ถึงแม้จะเป็นรองนะแต่พี่ว่า สู้กันได้
อืมนี่ก็เป็นพี่เอียงมั่นใจเลยสู้ได้
ครับ ครับ
แต่ผลเนี่ย
สู้ได้สู้ได้
ผลเนี่ยก็ไปวัดกันบนเวที
ใช่ครับใช่ครับก็อยู่ที่การเตรียมตัวของแต่ละคนนะเนาะ
อืม อืมครับพี่
ก็อย่างข่าววันเนี้ยคือตอนชั่งน้ำหนักเนี่ยเฮ้ยเขามาต่ำกว่าพิกัด1
ฮะ
กิโล
ของฟิลิปปินส์
ใช่
อ่า
ซึ่งพี่ก็รู้สึกแปลกนะเพราะว่า จริงๆแล้ว1 โลมันคือ2 ปอนด์กว่านะ
ฮะ
แล้วต่อยในรุ่นแล้วมันตกลงกันต่อยแค่113กว่าเองอะ
ครับ
แต่ว่าคุณมาชั่ง111เนี่ยสำหรับพี่พี่ว่ามัน เฮ้ยมันน่าจะมีอะไรไม่ปกติสำหรับทางฝั่งเดฟ
อืมแล้วพี่เอียงคิดว่าไง
อันนี้เราก็ขอให้เป็นแบบนั้น
อ๋อหมายถึงแบบเหมือนเขาแบบทำน้ำหนักอะไรเงี้ยเหรอ
คือผม ส่วนใหญ่อย่างเงี้ยมันจะ ไม่แน่ใจแต่เชื่อว่ามีอะไรผิดพลาด
มีอะไรผิดพลาดของ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินการกะเวลาหรือการอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เพราะว่าจริงๆนักมวยต่อยเวทนี้แล้วมาต่ำกว่าพิกัด1 กิโลเนี่ยมันเกิดขึ้นยากมาก
อืม ครับของเราก็เบากว่าเหมือนกันนี่ผมเห็นข่าวจาก
อืม เพราะเราเบากว่าประมาณสามขีด
อืมก็ถือว่าแบบเป็นอยู่ในเกณฑ์นี้ใช่ไหมฮะ
สามขีด ใช่ก็คือ
กำลังดี
เวลานักมวยมาต่างประเทศอย่างเงี้ยเขา โดยเฉพาะนักมวยไทยอ่ะส่วนใหญ่ถ้าเอาชัวร์ได้ส่วนใหญ่จะเอาชัวร์กัน
อืม
ก็คือตอนเช้าที่ชั่งครับจอมโมชั่งตอนเช้าประมาณ8 โมงกว่า9 โมงเนี่ยพิกัดมันพอดีพอดีเลย
อืมครับพี่
แต่พอเขาไม่ได้กินน้ำเขาไม่ได้กินอะไรอะไรเงี้ยแล้วเขาก็นั่งแล้วพอมาถึงช่วงชั่งตอนบ่ายปุ๊บเออมันลงมา
อืม น้ำหนักผ่านแบบนี้เนี่ยมันก็สะท้อนไปถึงการแบบเก็บตัวฟิตซ้อมของจอมโวเนี่ยก็ถือว่าแบบดีเลย
ครับ ใช่เลยครับใช่เลยครับ
ครับพี่อันนี้เขาจอมโวนี่เขาเก็บตัวซ้อมก่อนที่จะมาชกที่ญี่ปุ่นเนี่ยนานขนาดไหนพี่เอียง
เออประมาณจริงๆอ่ะจอมโวเป็นนักมวยที่เขาซ้อมทำร่างกายอยู่แล้วตลอดเวลาถ้าใครตามทางเพจของเขาอะนะครับ
อ่า ครับ
จะเป็นนักมวยที่หุ่นดีตลอดไม่เคยปล่อยตัวเองให้อ้วน
ฮะ
แล้วก็แต่ถ้ามาเก็บตัวเพื่อไฟต์นี้จริงๆอะประมาณ2 เดือนเต็ม
อืม2 เดือนเต็ม
ครับ
ก็อยู่ในระยะเวลาที่โอเคเลยครับพี่ทีเนี้ยแฟนมวยเขาเป็นห่วงแบบที่พี่เอียงพูด
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
มาเกริ่นๆมาตอนเริ่มต้นน่ะที่จอมโวเขามีอาการบาดเจ็บแล้วก็เรื้อเวทีไปนานรู้สึกว่าจะตั้งแต่ไปปลายปี2022ถ้าเกิดมาถึงตรงนี้ก็ประมาณสักปีนิดๆปีกว่าๆพี่เอียงคิดว่ามันจะเป็นปัญหาไหม
ครับ ใช่ครับใช่ครับก็ พูดตามตรง
อืม
พูดตามตรงก็คือการบาดเจ็บน่าจะเกิดมาจากตอนต่อยกับไฟท์ธนันชัย
ครับพี่
หลังจากนั้นพอช่วงมกราหรือกุมภาเนี่ยพอจะติดต่อรายการเข้าไปจอมโมก็บอกเฮ้ยผมมีอาการบาดเจ็บนิดหน่อย
ครับ
และทีเนี้ยมันก็ดูแลกันเรื่อยมาเขาบอกว่ามันไม่ได้เจ็บเยอะนะ
อืม
มันเจ็บ
ครับ
หมายความว่ามันไม่ได้มีอาการอะไรรุนแรง
อืม
แต่แค่ว่าเวลาออกหมัดไปหนักๆอะแล้วมันเจ็บทีนี้มันเลยโอเคกันต้องพักอย่างเดียว
อืม ครับพี่ตอนนี้หายดีแล้ว
แล้วก็จนพักใช่จนตอนนี้ถามเขาตลอดมีอาการเจ็บไหมบอกไม่มีเลยไม่มีเลยโอเคงั้นโอเค
อืมครับพี่แม่แต่น่าเสียดายอย่าง
ครับ ก็เลย
ไม่ได้ดูถ่ายทอดสด
ครับ คิดว่าที่เนี่ยเขาน่าจะมีช่องนะแต่พี่ไม่แน่ใจว่าเขาจะ ผ่านช่องไหนคือญี่ปุ่นมันจะเป็นช่องเหมือนแบบพวกอินเทอร์เน็ตทีวีอะครับ
อ๋อครับพี่
จะ ใช่จะถ่ายโดยโดโคโมะอะไรเงี้ยแต่พี่เชื่อว่าแฟนมวยไทยน่าจะ
อ่าอ่า
สามารถมีฝีมือสามารถหาดูได้
ช่องธรรมชาติ <laughs> ช่องธรรมชาติ
ช่องธรรมชาติช่องทางธรรมชาติ
ครับพี่
เราเก่งทางด้านนี้
เอออันนี้ก็เห็นแบบพี่เอียงเนี่ยเอามวยไปจัดต่างประเทศแล้วก็เอามวยออกไปชกต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบบ่อยขึ้นอันนี้จะเป็นแบบแนวทางในการแบบทำมวยของ
ครับ
TL ต่อไปในอนาคตเลยไหมพี่
ใช่ครับถูกต้องครับคือมันเรื่องมันต้องมาแนวนี้แล้วแล้วก็ พูดตามตรงก็คือว่าตอนเนี้ยเราถ้าเกิดเทียบเศรษฐกิจแล้วอะยังไงเราก็สู้พวกญี่ปุ่นพวกอะไรไม่ได้
ครับ
คือหมายความว่าเขาสามารถ สั่งมวยดีๆมาชกในประเทศได้แต่เราตอนเนี้ย ถ้าเราสังเกตโปรโมชั่นในประเทศไทยเราไม่สามารถทำแบบนั้นได้แล้ว
อืมครับ
สมมติวันหนึ่งนักมวยเราเก่งขึ้นมาใช่ไหมครับอย่างจอโมอย่างดังวันหนึ่งเก่งขึ้นมาอย่างเงี้ย
ฮะ
เฮ้ยเราจะสามารถทุ่มทุนเอานักมวยราคา 10,000 เหรียญ15,000 เหรียญมาชกได้ไหมมันไม่สามารถทำได้
ครับ อืมก็ตามสภาพตามเศรษฐกิจ
นะครับเพราะ ใช่เพราะฉะนั้นใช่เราก็เลยต้องทำอย่างนี้
อืม
เราก็เลยต้องพอเราเก่งมาระดับหนึ่งละ เราก็ดูซิว่าเราสามารถมี connection เอามวยไปชกที่ไหนได้บ้างไหมแต่ว่าสิ่งที่พี่มองที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเฮ้ยนักมวยออกไปต้องมีโอกาสชนะ
อืม ฮะ ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นมวยระดับไหนนะครับอย่างที่เห็นว่าไอ้อย่างพี่ไปตอนไปดูไบเงี้ยเอาแสงอาทิตย์เอาธีรชัยไป
ครับพี่
ประกบคู่แล้วเราต้องรู้ว่าเฮ้ยเรามีโอกาสชนะ
อืม
หรือแม้กระทั่งตอนอานนท์ไปต่อยที่ฟิลิปปินส์เมื่อสัก2-3 เดือนที่แล้วเนี่ย
ครับ
ไปต่อยกับนักมวยมาเลยพี่ต้องดูแล้วว่าเฮ้ยเรามีโอกาสชนะ
อ่ะแล้วก็ชนะจริง
แล้วก็เราก็ส่งไป ใช่ใช่คือพี่พยายามจะไม่ส่งนักมวยไปที่แบบว่า แบบ
อืมไปรับตังค์เดี๋ยวเขาก็จะว่าอย่างนี้เออ
โอกาสแบบอาแบบ ไปละ10-1อย่างเงี้ย
เออ
5-1ก็ไม่อยากชก แต่ถ้าระดับสัก2-1
ครับ
3-1เราเป็นรองวะแต่ว่า
มีลุ้น
เรายังพอได้วะอย่างเงี้ยโอเค
โอ้โห
จะพยายามมาในรูปแบบนั้น
ครับผมอันนี้ก็จะได้เห็น
นะครับซึ่ง
นักมวยในสังกัดของพี่เอียงเนี่ยแบบออกไปชกต่างประเทศบ่อยขึ้น
ใช่ครับใช่ครับก็ที่ผ่านมาก็ชนะมาหมดนะ
อืม ครับ
ธีรชัยแสงอาทิตย์จนมาอานนท์ก็เหลือ จอมโวนี่แหละดูว่าพรุ่งนี้จะสามารถทำได้หรือเปล่า
พรุ่งพรุ่งนี้ อ่าโอเคพี่เอียงก็เอากำลังใจช่วย
ครับ
TL แล้วก็เอาใจช่วยจอมโวให้แบบเก็บชัยชนะมาในวันพรุ่งนี้ฝากคนไทย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเพราะว่าเดฟตอนนี้เขาเป็นอันดับหนึ่งแล้วด้วยแล้วก็
ครับผม
ถ้าเกิดจอมโวพรุ่งนี้สามารถพลิกชนะได้เนี่ย ก็ ชิงแชมป์โลกก็อยู่แค่เอื้อมเลย
อ่าโอเคแล้วก็ TL จะได้แบบมีแชมป์โลกด้วยอันนี้ก็เป็นอนาคตเป็นอนาคต
อืม กับเขาสักที <laughs> ครับครับ
<laughs> ครับเอาใจช่วยของพี่เอียงที่แบบตั้งใจทำมวยมากๆนะครับเอ้าแล้วก็เดี๋ยว
ได้เลยครับ
รายการของพี่เอียงในประเทศไทยก็ยังมีอยู่
ก็ยังมีอยู่ทุกเดือนครับ ตอนนี้เป็นThe Fighter Next Generation
ครับพี่
นะครับ ก็คือพยายามหามวยใหม่ๆ เข้ามาในสังกัดเนาะเราก็ยังอยากจะปั้นนักมวยอาชีพอยู่ฝากประชาสัมพันธ์ตรงนี้เลยว่านักมวยคนไหน
ครับพี่
จะต่อยมวยไทยหรือสมัครเล่นหรืออะไรมาก่อนอย่างเงี้ย สามารถส่งชื่อส่งประวัติ ส่งคลิปมาให้เราดูได้ แล้วก็ทุกคน เราพิจารณาได้หมด
ครับพี่
นะครับ ครับสำหรับคนที่มีฝันอยากจะเป็นนักมวยสากล
ไรไอ
อาชีพอยากจะเป็นแชมป์โลกนะมาลองดูกันได้
ฮะ รายการอะไรนะพี่นะ
ตอนนี้ใช้ The Fighter Next Generation ครับ
ครับผมถ่ายทอดสดทุกเดือน
ครับถ่ายทอดทางทุกเดือนวันเสาร์แรกของทุกเดือน
ครับผมทาง
วันเสาร์แรกของทุกเดือนทางช่อง Workpoint บ่าย 2 โมงครับ
Workpoint โอเคติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆได้ที่แฟนเพจของพี่เอียง TL
ใช่ครับ ก็คือตอนนี้มี TL Galaxy Boxing Promotion ทางFacebook
ครับพี่
นะครับแล้วก็ YouTube จะเป็น TL Boxing Promotion
แล้วก็พี่เอียงก็ ตัวพี่เอียงเองก็ทำช่องด้วย YouTube
ใช่ครับ
ติดตามอยู่พี่
อันนี้ทำแบบสนุกสนุกก็มีไปเที่ยวไปอะไร ช่องชื่อเฮียเอาเรื่องครับ
โอเคครับพี่เอียงไงก็ขอให้พี่เอียงแล้วก็ทีมงานรวมทั้งจอมโวโชคดีครับวันนี้ขอบคุณมากๆพี่เอียงที่สละเวลามาพูดคุยกันครับไว้โอกาสหน้าคุยกันใหม่พี่
<laughs> ได้เลยครับ ได้ครับ ได้เลยครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับพี่เอียงครับ
คือครับ ขอบคุณครับ